เซตไอเทมนี้นะครับบอกเลยว่า ulti บ่อยมากนะครับเพราะว่าเป็นเซตลด cooldown 40% นะครับแทบเป็นอมตะเลยนะเซตเนี้ยดูในช่วง late game นะครับนี่มาแล้วมาแล้ว รอเวล4นะครับเดี๋ยวรัด creep ก่อนนะครับรัด creep ก่อน เอาเลยครับปั่นรัด creep เวล4ครับสวนเลยครับจังหวะนี้ทุบเข้าไป แล้วก็ปั่นบึ้มครับเรียบร้อยครับ มาตัวแรกเห็นไหมครับ มาเพื่อนโอ้โหในป้อมเลยเหรอปั่นป้อมตีก็ตายเลยเนี่ยโอเค ulti 3วินะครับทุบเข้าไป ulti มันมี ulti อ่ะไม่ทันเลยครับทุกคน มาเพื่อนข้างล่างได้ครับได้นะครับได้มาดิมาดิ ulti พร้อมครับปั่น ไปครับเปิด ulti สวยเลยครับ ลัมเบอร์ว่าไงสวยครับบึ้มครับตัวนี้ก็ไม่รอดละปั่นเรียบร้อย มาใบครับดูใบนะดูใบนะตายแน่ใบอ่ะ1-1มาล่าใบเอามาล่า ไปครับมาดิ ulti เปิดสวนเลยครับบึ้มเรียบร้อยครับโอเคได้เกาะไก่เอามาละ ยาวๆนะครับยาวๆเลยไม่ต้องกลับบ้านนะฮะ เอาเลยสวยครับทุบปั่นบึ้มเรียบร้อย นี่ครับยาวๆยาวๆเพื่อน ตอนนี้ต้องรอลด cooldown 40% นะ มา ต้องรอได้ฟอสเคปนะครับ ไม่น่าทันนะครับมันเกิดเลยเห็นไหม ไปครับกระโดดรอครับรอโดดทุบ ทุบเข้าไป ulti ไม่ทันครับไม่เป็นไร อิชาต่อเลย ปั่นครับ มันฟิกไปได้ ไม่ถึงเลยครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แวนเดอร์แวนเดอร์เอาดิดิบึ้มเรียบร้อยครับ ulti มาอีกแล้วทุกคนครับ อีก1วิ ulti ไปครับสวนเลย ปั่นทุบ สวยเพื่อน น่าจะเอไม่ได้เลยครับเพราะว่าคีปไม่มาเลยเนี่ย ว่าไงเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ulti 6วินะครับทุกคนดู ไปเพื่อนสวนสวย ตายครับไบตาย ulti ซับปั่น ทุบเข้าไปเรียบร้อยครับโอเคตอนนี้ลด cooldown 40% แล้วนะครับทุกคน เอาดิ ทุบครับ ไปมาหลอกเหรอ ทุบเข้าไปครับปั่นปั่นแรงนะครับเซตนี้แรงนะครับดูมาเราก็ล่วงได้อะมีบึ้มครับเรียบร้อยครับ ไม่ต้องกลัวตายเลยเซตนี้ดู เอาดิ โอ้โหเพื่อน ปั่นครับปั่นโอเคตอนนี้ได้เสื้อเขียวแล้วนะครับทุกคน บอกเลยว่าแทบเป็นอมตะเลยอะ เอาดิ ulti 3วินะครับสวนได้ครับสวนได้ ก็คือ ulti บ่อยครับ <laughs> ปั่นฟิกอีกแล้วนะครับอิชา แอนเนตทุบบึ้มไม่ตายครับมีเกาะ อีก9วิ ulti นะ ulti โคตรบ่อยเลยครับดูดิอีก5วิมาอีกแล้วอ่ะ โอ้โห เอานี้ก็สวย โอ้ยปั่นปั่นปั่นระวังเพื่อนระวังนะระวังนะ เฮ้ยคีบเข้าบ้านมันนะครับคีบเข้าบ้านไม่กันบ้านเดี๋ยวบ้านแตกนะ เรียบร้อยผมว่าเอ็นละ จบนะครับ